อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากลับมาพบกับเราสองคนนะครับ อีกครั้งหนึ่งทาง YouTube Channel Volleyball นะฮะวันนี้เราสองคนมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นคลิปพิเศษนะฮะมีข่าวด่วนข่าวแต่มันมันต้องไม่ใช่ข่าวลือแล้วนะบอกว่ามีข่าวด่วนมาฝากแฟนๆวอลเลย์บอลให้ได้รับทราบกันสักนิดนึงนะฮะยังยังลงรายละเอียดลึกมากไม่ได้
นะ ครับ
แต่ว่าก็มีความเคลื่อนไหวที่เราเคยเกริ่นๆกันไว้ว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่น่าสนใจเนี่ยเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันเท่าที่บอกได้และกันนะฮะอ่ะก็วันนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยคุณดิษธนดิษนะฮะและผมปลั๊กภูมิเลศจากเพจวอลเลย์บอลแล้วก็ YouTube Channel วอลเลย์บอลด้วยนะฮะอ่ะตอนนี้ขึ้นมาแล้วหน้าจอนะครับเป็นถ้วยของการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโว
โคโวเออ
วีลีกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแบบพอไปบอกวีลีกคนจะงงว่าเป็นญี่ปุ่นก็คือโคโววีลีกคือลีกเกาหลีใต้นะฮะอ่ะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในส่วนของโควต้านักกีฬาเอเชียที่
อ่า นะ
เขาจะเปิดเป็นปีแรกในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงในซีซั่นหน้า
ครับ
อืมอ่ะคุณดิษอธิบายก่อนนิดนึงว่าไอ้ลักษณะของการคัดโควต้าเอเชียเนี่ยมันเหมือนหรือว่าต่างจากโควต้าต่างประเทศที่เขาใช้มาตลอดยังไงบ้าง
คือโดยหลักการเนี่ยเหมือนกันคือขั้นตอนก็คือทุกคนก็ต้องส่งใบสมัครเข้าไปก่อน
อือฮึ ครับ
ส่งใบสมัครเสร็จเขาก็จะพิจารณาแล้วก็ประกาศรายชื่อออกมาว่า
อือฮึ ครับ
ใครมีสิทธิ์ได้เข้าร่วมการ draft ของเกาหลีเขาเรียกการ draft
<coughs> อ่าครับ
นะฮะครับผมแล้วก็จะมีวันที่เขานัดไปเขาเรียกอะไรทดสอบ
อ่า
try out เนี่ยแหละ
อ่าอ่า
เพื่อให้แต่ละทีมเข้ามาดูฝีมือว่า อ่ะใครเป็นยังไงของจริงอะไรเงี้ยแล้วถึงจะถึงวันวัน draft ก็
อืม
ปกติวันทดสอบเนี่ยจะประมาณสองถึงสามวัน
ครับ
แต่ว่าในปีเนี้ยพอมันเปิดเป็นโควต้าเอเชียเนี่ยแล้วเขาก็ด้วยไทม์ไลน์ของไทม์ไลน์ของเขาคือลีกเกาหลีมันก็ยังไม่จบแต่ลีกอื่นมันจบกันแล้ว
อืม ครับ
ลีกไทยลีกอินโดอะไรเงี้ยมันจบกันแล้ว
อ่า
แล้วด้วยความที่ Southeast ก็กำลังจะมีซีเกมในช่วงต้นเดือนพฤษภามันทำให้ไทม์ไลน์ของการ
ครับ อืม
try out เนี่ยมันทำไม่ได้
อ๋อ
ทางโคโวเขาก็พยายามปรับไปปรับมาว่าจะทำยังไงให้นักกีฬามามาทดสอบได้แต่ว่าเมื่อเมื่อลองประสานงานกันแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีทางเพราะมันเป็นช่วงเตรียมทีมชาติขั้นสุดท้าย
อ่าฮะ ครับ อืม
นะซึ่งทีมชาติแต่ละแต่ละชาติก็คงไม่ปล่อยมาแน่ๆแล้วมันก็เลยทำให้ปีเนี้ยประเภทผู้หญิงเนี่ย
ครับ อืม
ทางโคโวเขาปรับเปลี่ยนวิธีการ
อา
draft โดยที่ไม่มีการ
ครับ
try out
Try out อาไม่ต้องไปเขาเรียกอะไร
ไม่ต้องไปไม่ต้องบิน
ไม่ต้องไปซ้อมโชว์
อ่า ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่มีไปโชว์ไม่มีไปเล่นโชว์
อาอารมณ์นั้นอืมๆ ไม่ต้องไปซ้อมโชว์
ทุก
ไม่ต้องไปทดสอบ อืม
เออ ทุกคนส่งวิดีโอไป
ครับ
ส่งไฮไลท์ไป ส่งสถิติไป
อาครับ
แล้วจะเลือกจากอันนั้น
อืม ๆ
ก็ ก็ลุ้นกันมากกว่าเดิมอ่ะ คือถ้าแบบไปทดสอบไป try out โชว์มันก็ยังดีกว่าโดยที่แบบ เอ้ย ได้แสดงฝีมือจริงๆ ให้เขาเห็นจริงๆ แต่อย่างนี้เหมือนกับแบบ
อาอันนี้อยู่ที่การตัดต่อ
เออ ไม่เขามีดู
<laughs>
full match ด้วย
เออ <chuckles> เออ ๆ
ไฮไลท์ก็ส่วนหนึ่ง full match ก็ต้องมี
ครับ อา
อ่าสถิติก็ต้องมา อย่างนี้
ครับ อืม ๆ
ก็แล้วแต่ชอบ
อา
คือเกาหลีอ่ะ
ครับ
ตอนนี้มันมีแปดทีม ใช่ไหม ผู้หญิงมีแปดทีม
อืม ก็คือได้ แปดคน
แล้วตามกติกาเกาหลีคือต้องมีทุกทีม
หลักๆ ครับ อือฮึ
ก็ต้องมีแปดคน
อา
แต่ว่าเขาอยากได้ตำแหน่งไหนเนี่ย มันขึ้นอยู่แต่ละทีม ไม่ ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเลือกตำแหน่งอะไร
อืม อือ ๆ ๆ
นะฮะ
ก็คือ ต่อให้เป็น Libero ไปก็ได้
ใช่ครับ
อา ถ้า ถ้าคุณแบบแน่นอน คุณแน่นจริง ๆ ก็คุณก็อาจจะโดนเลือกก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ทีมนั้น
ซึ่ง ซึ่งอย่า
ๆ
อย่าเอาบรรทัดฐานของโควต้าต่างชาติมาวาง ทุกคนจินภาพกับลีกเกาหลีว่าต้องสูง
อันนั้นเน้นรุก อา อา อันนั้นเน้นรุกเป็นหลัก
เป็นตัวตีเป็น
ครับ
เป็น ace scorer
อืม
เน้นทำคะแนน
ครับ
อันนั้นคือโควต้าต่างชาติ
อา
แต่เมื่อมาเป็นโควต้าเอเชีย ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตัวเอเชียมันไม่ใช่สไตล์แบบนั้น
ครับ
ฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทีมในเกาหลีคาดหวังอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่ ace ตัวทำคะแนน เพราะฉะนั้นเขาไป เขาไปเอาจากโควต้าต่างชาติอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเท่าที่คุยืคุยกันมากับทางเกาหลีเนี่ย
อ ม
ตำแหน่งที่ต้องการมากที่สุดคือหัวเสาสายสมดุล
อารับได้รุกได้
รับได้ตีได้
อาๆ
เออ
ๆซึ่งก็ค่อนข้างจะเข้าทางผู้เล่นของไทย
รวมไปถึง อ่ะ อ่ะก็เป็นสไตล์เอเชียแหละ
อืม ๆ ใช่
อ่ะ เดี๋ยวย้อนกลับโควต้าเอเชียก่อน คือทุกประเทศในเอเชียไม่รวมจีน
ครับ อืมญี่ปุ่นได้
ไม่นับจีน
อาญี่ปุ่นได้
ญี่ปุ่นได้ ญี่ปุ่นได้
ครับ
ไต้หวันได้ ฮ่องกงได้
อา
เวียดนาม อินโด ฟิลิปปินส์
หมดเอ่อก็คือหมดอะ
อะไรพวกนี้ได้หมด
อ่า ไม่ได้จีนทีมเดียว
อ่า
อา
นะฮะ
จีนนี่คือเขานับเป็น ต่างชาติเหรอ?
ต่างชาติ ใช่ครับ
อ๋อ เพราะว่าเบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่ไปแล้ว
อ่าใช่
อะไรอย่างงั้น
ครับ
อือฮึ
ครับ ก็เมื่อกี้ถึงไหน ถึงว่าไม่ ไม่ได้จำกัดว่าต้องตำแหน่งอะไร แล้วแต่ว่าทีมเขาคิดว่าเขาจะ
อา
เขาอยากเติมตำแหน่งอะไร
แล้วก็บังคับทีมละหนึ่งคนต้องมีอา
คืออันดับหนึ่ง ใช่ต้องมี
ครับ อืม ๆ
แล้วก็คือ อ่ะ อันเนี้ยที่เขาต้องการมากที่สุดคือหัวเสารับ หัวเสารับเสิร์ฟ
อา
บอกไปแล้ว
ครับ อา ใส่สมดุลใช่
รองลงมาคือตัวเซต
โอ้ อา ๆ
นี่แหละที่ที่มีสิทธิ์ลุ้น
ครับ
คือตำแหน่งอื่นถามว่ามีโอกาสไหมบอลสั้นหรือบีหลังหรือ ลิโบก็มีโอกาสแต่
อา
คือคือด้วยโควต้าเอเชียมันเลือกก่อนโควต้าต่างชาติไง
ครับ
สมมุติถ้าคุณเลือกเอเชียเป็นบีหลังที่รับได้ตีได้สไตล์เอเชีย
อา ครับ อืม
คุณอาจจะไปหาต่างชาติหัวเสาหัวตายเหมือนกันอ่ะอ่ะแทนที่ปกติเขาจะเลือกบีหลังสูงๆใช่ไหมอ่ะคุณเอาบีหลังสไตล์เอเชียไปแล้วรับได้ตีได้คุณก็ไปเลือกต่างชาติหัวเสาแบบ
อืม อาใช่ อาไปใช้หัวเสาแทน อืม
เดลาคูสอะไรอย่างนี้ไปเลยก็ได้ไงหัวเสาตีหนักๆอะไรเงี้ยตัวทำแต้มไปที่หัวเสา
อาๆครับ อือฮึ
ก็เป็นไปได้ซึ่งซึ่งมันก็แล้วแต่ทีมเขาจะวางแผน
อา ครับ
ฉะนั้นแล้วลบภาพเดิมก่อน
อืม
อ่ะฮะคือทุกตำแหน่งเป็นไปได้
นะครับอา ครับ แล้วก็อยู่ที่ทีมนั้น ๆ ด้วย สุดท้ายแล้วแต่ละทีมมันก็จะมีจุดแข็งจุดอ่อนที่ต่างกันไป
ใช่ใช่ครับ
อา ยิ่งถ้าสมมุติอย่างที่บอกว่า ลิฟก็ได้ ถ้าเกิดสมมุติทีมนั้นมันไม่มีลิฟดี ๆ จริง ๆ แล้วมาเจอลิฟแบบ
อ่า
เฮ้ย โอเค เอามาดีกว่า อะไรเงี้ย มันก็ ก็ได้อยู่
อ่า
ครับ
อ่าฮะ
อา ทีนี้ อะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงโควตา อ่า อ่า ไม่ใช่โควตา ตัวนักกีฬานะครับของไทยเราที่จะไปร่วม อ่า คัดเลือกในครั้งนี้
ต้องบอกว่าตอนนี้เขาปิดรับสมัครแล้ว final แล้ว
อา ๆ ใช่ ๆ นะก็ปรากฏว่ารายชื่อทั้งหมดจากทั่วเอเชียที่จะเข้าไปอยู่ใน
นะฮะ
อ่า การคัดเลือกครั้งนี้เนี่ย
list อ่า
เอ่อ มีทั้งหมด ยี่สิบ เท่าไรนะ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสามคนยี่สิบสามคน
อายี่สิบสาม คนครับผม อืม ก็
ก็ถ้าแบ่งแยกออกมาก็พี่ไทยมากสุดเออ
ถ้าด อาครับ ใช่ นะครับ อะ ก็เดี๋ยวชาติอื่น ๆ ก่อน
ไล่จากน้อยไปแล้วก่อนแล้วกัน
นะครับ อะ โอเค ชาติอื่น ๆ ก็จะมีไต้หวันนะครับ สอง คนนะครับ ฮ่องกงมี สอง คน อินโดนีเซียมี สาม คนนะครับ ญี่ปุ่นมี สาม คน แล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยมี ห้า คนนะครับ ขณะที่พี่ไทยเราเนี่ยจะมีทั้งหมด แปด คนด้วยกัน
นะจะเหมาไหม
อืม นะ อา ทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจะไปลงไทย ผม ผมขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งคุณดิษ อ่า จากชาติต่าง ๆ ที่เข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นญี่ อ่า ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น อินโด เอาแค่ สาม แล้วกัน ไอ้ฮ่องกง ไต้หวัน ขออนุญาตข้ามไป
อ่ะ
มีเบอร์ใหญ่
ครับ
ๆ หรือตัวที่แบบคนไทยเห็นแล้วก็ อืม อะไรอย่างงี้ไหม?
อืมญี่ปุ่นไม่ใช่ไม่ใหญ่ญี่ปุ่นไม่ใช่เบอร์ใหญ่
อา แต่มีคนรู้จักไหมหรือว่าก็กลาง
อินโดเบอร์ใหญ่ อ่ะไม่
ๆ
ถ้าถามผมผมก็ยังไม่รู้จักนะสำหรับญี่ปุ่นตัวที่มาเนี่ย
อาโอเค อา โอเค อา ผ่าน อาครับผม
อ่ะ
อินโดล่ะ?
อินโดเนี่ยรู้จักแน่ๆ
อืมแมง
ตัวทีมชาติ
อา แมงกะแนง อะไรเงี้ยนะ
ไม่ไม่ใช่สิครับผม
เมกาวตี
ก็เป็นไปได้
<laughs> อา ไปลุ้นกัน ไปลุ้นกัน
นะฮะ
นะฮะ อ่ะ พี่ปินล่ะ
พี่ปินนี่ก็รู้จักแน่นอน
เออ ฟิลิปปินส์น่ะผมว่าถ้าไปจริงๆมันก็ต้องบังคับตัวดังหน่อยนะ เพราะตัวเขาเราก็รู้จักกันพอสมควรนะ
เนี่ย ใช่ครับ
อืม นะฮะ อ่ะ ก็ไปลุ้นกัน ไปลุ้นกันนะสำหรับชาติอื่นๆ แต่ทีนี้เนี่ยรายละเอียดของคลิปเนี่ยหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่ แปด ตัวผู้เล่นไทยนะฮะ
อ่ะ
อ่า คลิปนี้ประกาศเลยว่ามีไทย แปด คนนะที่จะไปในครั้งนี้
อ่ะที่ส่งชื่อไปคัดเลือกอ่ะ
อ่า เราไม่บอกชื่อนะ เรายังบอกชื่อไม่ได้
อ่ะ
อ่า
ครับ
นะฮะ ไปทายกันเอา แต่เราแยกมาให้เป็นตำแหน่งตำแหน่งนะฮะ
อ่ะ
เริ่มที่ตำแหน่งแรกก่อนนะฮะ ตำแหน่งที่คุณดิดบอกว่าเขาต้องการมากที่สุดก็คือโค้ง ใช่ไหม
ใช่ครับอ่า
อ่า โค้งมีทั้งหมด สาม คน
อ่ะ
อ่า สาม คนนี้เนี่ยประมาณไหน อ่า ใน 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 ในแบบมุมมองหรือว่าในแบบ เขาเรียกในความคิดของคุณ
สามคนนี้มีชื่อในแคมป์ทีมชาติปีแล้วหมดเลย
อืม ว้าว
และเป็นผู้เล่นสายสมดุลหมด
อา อา
อืม
โอเคนะฮะ ก็ไป ไปเลือกกันเอาว่า
อ่ะ
เป็นใครไปรอดูกันเอา แต่จริงๆเนี่ยคือคลิปนี้ออกไปแล้วไม่นานเนี่ย เดี๋ยวก็คงจะเห็นหน้าค่าตากันแหละ เดี๋ยวทางด้านของโคโว่เขาก็คงประกาศเพิ่มเติมไปนะฮะ
อ่า ครับ
สาม คนนี้มาจากแคมป์ทีมชาติเมื่อปีที่แล้วทั้ง สาม คน เป็นสายสมดุลทั้ง สาม คนสำหรับตำแหน่งบอลโค้ง ถูกไหม
นะฮะครับ
อ่า ทีนี้ตำแหน่งสำคัญตำแหน่งที่สองครับ ก็คือตัวเซต ตัวเซตก็จะมี
น่ะ
สอง คนนะคุณดิษ
อ่าสองคนนี้ไม่ต้องใบ้ดีกว่า
อืม
เอาไปลุ้นกันละสองคนถ้าใบ้มันแคบอ่ะ
อ่า
เออ
เอา เอาเป็นเอาเป็นเอาเป็น
แต่มีมีชื่ออะเวลโนนอ่ะรู้จักอ่ะรู้จักรู้จักแน่นอนเออ
อ่า เออ เอาเป็นว่า
ทั้งสองทั้งสองคนเคยไปเล่นต่างประเทศแล้วทั้งคู่
ไม่ เอาเป็นว่าไม่ใช่นุสรากับพรพันธ์แค่นั้นป่ะ
เอ้ยไม่ได้ต้องลุ้นกันเอา
<laughs> เออ
เราใบ้แค่ว่าทั้งทั้งสองคนเคยไปเล่นต่างประเทศแล้วทั้งคู่
เออ อืม หรืออาจจะเป็นสองคนที่เราพูดถึงก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้
เอ้ยไม่พูดต่อสิครับผมนะ
เฮ้ย อ่าเดี๋ยวรอดู รอดูนะฮะ
อ่ะ
อ่ะ ถ้าเกิดว่าตำแหน่งสำคัญเรามีห้า ทีนี้
อ่ะ
ถ้าเกิดมอง มองในมุมมองของคุณน่ะ ห้าคนเนี้ย มีโอกาสติดหมด ห้าคนเลยไหม
ผมว่าน่าจะได้อย่างน้อยสองคนอย่างน้อยนะ
อืม
สองถึงสามผมว่าลุ้นได้อ่ะอ่ะสองแล้วกันสองสองผมว่าสองอย่างน้อยต้องมีสองคน
อา คือ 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 ห้า คนเนี้ย ในตำแหน่งตัวเซตกับบอลโค้งเนี่ย มีโอกาสติดแน่นอน สองถึงสาม คน
เออผมว่าอย่างนั้นนะในในมุมมองของผมนะ
อืม อา ๆ ใช่ ในมุมมองของ ของเรานะครับ อะ
เออ
ส่วนตำแหน่งต่อไป อะ Middle Blocker บอลสั้น ก็มี หนึ่ง คนด้วยกัน
นะฮะ
อา คนนี้ยังไงดี?
เอาเนี่ย middle บีหลังลิฟเนี่ยอยู่ในแคมป์ปีแล้วหมด
อา
ตำแหน่งละคนเนี่ย
อา ก็คือจะ ก็คือมีบอลสั้นเนี่ย หนึ่ง คนนะครับ บีหลัง หนึ่ง คน แล้วก็
อ่า
Libero หนึ่ง คน อา
อ่าฮะ
ทีนี้ ทีนี้บอลสั้นคนเนี้ย คุณนิยามถึงเขาได้ประมาณไหน?
โอ้โห ใบ้เดี๋ยวรู้ดิครับเดี๋ยวงานก็ออกไม่ดี
อืม
เออ
ก็ ก็ต้อง ก็ แต่ก็ ก็ต้องถือว่าเป็นเบอร์ต้น ๆ อะนะ คนระดับหนึ่ง
เออก็อยู่ในแคมป์อ่ะ
เออ อาๆ
นี่แล้วกัน
ครับผม
ครับ
บีหลังนี่น่าสนใจนะ
เออ
เออ บีหลังนี่พอจิ้ม ๆ มาเนี่ย มันก็จะเหลือไม่กี่คนแล้วเหมือนกันนะ
อ่าใช่ไงถึงบอกว่าใบ้มากไม่ได้ตำแหน่งพวกนี้มัน
เออ อืม ๆ
มันมันจิ้มออกเดี๋ยวมันง่ายไปให้เขาประกาศโคโวเราโคโวประกาศเองดีกว่า
เออ แล้วก็ลิฟอะ
ลิฟก็ตัวทีมชาติ
อา อย่างงี้ถ้าเกิดถ้า
อ่านั่นแหละ
ถ้าเกิดพูดงี้ว่า ก๊วนนี้ทั้งหมดเนี่ย เคยไปเล่นต่างประเทศมาหมดหรือยัง?
ไม่
บางคนก็ยังไม่เคย
บางคนก็ยังไม่เคย
อา โอเค ก็ลดหลั่นกันไปนะครับ อะ ก็ต้องมา
นะฮะ
ลองดู ลองดู อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวล่าสุดที่เรานำมาฝากกันได้ เท่าที่เราทราบนะครับ
แล้วผมก็มองว่าคู่แข่งที่สำคัญก็น่าจะเป็นญี่ปุ่น
ครับ
เพราะญี่ปุ่นทั้งทั้งสองตำแหน่งที่ส่งมาน่ะทั้งสองคนที่ส่งมา
อืม
เป็นตัวโค้งคนหนึ่ง
อา
แล้วก็ลิโบลิโบโลคนหนึ่งของญี่ปุ่น
ว้าว มีลิฟต์ด้วยนะ
นะฮะเออ
เออ แต่ แต่โค้งญี่ปุ่นไม่ต้องกลัวอะ มัน มันบังคับรับเออ
โค้งญี่ปุ่นก็สไตล์ที่เขาอยากได้อยู่แล้วเออมันรับได้แล้วไง
ใช่ มัน มันบังคับรับได้ทุกตำแหน่งอยู่แล้วบอลญี่ปุ่นเนี่ย
อ่าฮะ
เออ นะครับ อะ ก็มาลุ้นกัน
แล้วแล้วผมคุ้นชื่อนะมาจากทีมใหญ่ด้วยนะตัวโค้งเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ตัวทีมชาติเขาอะ
อืมอือ ๆ อ๋อ หรือว่าอาจจะเคยติดชุดเล็ก
อ่า
ๆ อะไรอย่างงี้มาก่อนต้องไปลอง
เอออันนั้นผมไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจแต่
ไล่เรียงประวัติดู
แต่แต่มาจากทีมใหญ่มาจากทีมใหญ่
เอออา ครับผม
ครับผม
อืม ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียว อะ ทีนี้ถ้ามองภาพรวมทั้งหมด อ่า โอเค เมื่อ เมื่อกี้เราตัด ห้า ห้า ตำแหน่ง อ่า ห้า คนที่เราคิดว่าน่าจะได้สัก สองสาม คนไปแล้ว ทีเนี้ย Middle Blocker อ่า บีหลัง แล้วก็ลิฟอะ ในมุมมองคุณดิษคิดว่ามีโอกาสไหมสำหรับ สาม คนนี้
มันมีโอกาสไหมมันมีโอกาสแต่มันเดาใจทีมเขาไม่ถูกเราเพราะเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรไง
อือฮึ
สุดท้ายแปดทีมอาจจะเลือก
อืม
ตัวโค้งไปสักสี่ห้าคน
อืม
ตัวเซตสองทีมอะไรเงี้ยก็ได้ไง
อา ครับ
แต่ว่าคือตรงเนี้ยเราก็เราก็มองว่ามันก็เป็นโอกาสของเด็กซึ่งเราไม่ต้องเสียอะไรเลยไงแค่กรอกใบสมัครส่งไป
อืม อา ครับ
ไม่ต้องแบบเดินทางไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
อืม ๆๆ ครับ
คือก็อยากให้เด็กๆได้ลองก็ก็ถือว่าคิดถูกแล้วนะคือลองไปอ่ะ
อา
ถ้าได้ก็สองล้านนะอ่ะสองล้านบาท
ครับ
อย่างน้อย
อืมขั้นต่ำอันนี้ขั้นต่ำใช่ไหม?
ถูกไหม เออไม่เพราะว่า rate
อ๋อ
ค่าตัวของผู้เล่นปีแรกของเกาหลีอ่ะที่เป็นโควต้าเอเชียมัน
อืม
fix มาแล้วว่าแสนเหรียญแต่แสนเหรียญเนี่ยมันต้องหักภาษียี่สิบสองเปอร์เซ็นต์มันก็จะเหลือประมาณเจ็ดหมื่นแปด
อะฮะ อา อา ตีสัก แปดหมื่น
อาตีสักแปดหมื่นก็
อ่า แปดสาม
หัก
ยี่สิบสี่ กลม ๆสองล้านกว่าบาทสองล้านมี
ยี่สิบสี่ก็มาประมาณสองล้านกว่าบาทอ่า
อืม ๆ โอ
ก็ถือว่าเป็นเป็นรายได้ที่โอเคนะ
้ อุ๊ย อย่างงี้สำหรับบางคนก็ถือว่าได้เยอะกว่าอยู่บ้านเราไหม?
ระดับหนึ่ง อ่ะใช่สิครับผม
เนาะ จากกลุ่มเนี้ยเนาะ เออ บางคนนี่ถือว่าได้เยอะกว่าอยู่บ้านเรานะ
อ่า
อา
อือฮึ
แต่บางคนอาจจะแบบว่า เอ่อ ก็ประมาณนี้ก็ได้ ไป ไปเปิดประสบการณ์เอาก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออ ก็ใช่ครับก็ถือไม่มีอะไรจะเสียกันมีแต่วินกับ
อา อา ครับ
เสมอ
อืม อือ ๆ
มีแต่ได้กับเสมอตัว
อา แล้ว แล้วก็ไม่แน่นะ ไม่แน่ว่ากลุ่มพวกนี้นี่อาจจะมีบางคนมาออก Volleyball Cube เราแล้วก็ได้
เอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
<laughs>
เอาอีกแล้วคุณเอาอีกแล้ว
เออ ไม่ คือ คือที่บอกว่าอาจจะมาออกแล้ว เพราะว่าเราอัดไว้เยอะมากแล้วไง <laughs> เออเราเรามี
เออ คืออาจไม่เป็นสิบคนแล้วอ่ะ
ใช่ เรามีในสต็อกเยอะมาก ไม่ต้องกลัว นะครับ
อ่าฮะ
อะ โอเค เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าใครบ้าง คุณดิคิดว่าอย่างเร็วที่สุด เขาน่าจะเปิดเผยออกมาประมาณวันไหน
เขา
จากทางโคโว่
เปิดเผยรายชื่อเหรอไม่แน่ใจครับแต่ว่าวันที่เลือกเนี่ยดราฟแบบออนไลน์นะวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษาจะรู้แล้วทีมไหนเลือกใคร
อืม อ๋อ อะ ก็ อุ๊ย งั้นอย่างงี้ก็ทันอยู่ อาจจะยังไม่เปิด วันสอง วันนี้หรอกผมว่า อาจจะเปิดสัก
ครับ
ปลาย ๆ สัปดาห์หรือต้นสัปดาห์หน้า
สิ้นเดือนเอออาจจะเป็นสิ้นเดือน
อาใช่ อะ นะครับ อะ ก็มาฝากกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันได้ว่าในโอกาสต่อ ๆ ไปมีข่าวอะไรยังไงเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำแบบนี้ให้ได้ติดตามกันอีกแล้วกัน โอเค วันนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ กำลัง กำลังดีนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันไหนเราไลฟ์สดกันเนี่ย เดี๋ยวเราก็ค่อยมาพูดคุยมาตอบคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้กันได้นะครับ ก็ว่ากันใหม่ โอเค วันนี้เราสองคนนะครับ คุณดิษฐ์และผมปลั๊ก เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ